สบายดีพี่น้องสบายดีบัดนี้ก็วันนาลีสิไปปล่อยปลาพี่น้อง ปลาเค็งที่ว่าอั่นปล่อยอยู่ในอ่างเรือนนั่นเนาะมัน นี่หลายแล้วก็เลยเว้ากับยายว่ายายว่าเข้าพรรษาแล้วแล้วเอาออกไปปล่อยจักว่าดีว่า <laughs> เอาออกไปปล่อย เพราะว่ายังบ่ทันได้รู้หนองขี่รถไปก็สิไปปล่อยว่ามีหนองอยู่แคมป์บ้านก็สิไปปล่อยอยู่หนองแคมป์บ้านพี่น้อง ปลาเค็งหลายโตเติบพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดหนองแล้วพี่น้องเอารถไปจอดก่อน หนองใหญ่ใหญ่ ป้าก็แต่สิมีความสุขอยู่ในหนองน้อยๆตั้งแต่โดนๆแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเด้อได้มาปลดมาปล่อยออกให้ ปลาเค็งน้อย ก็บ่น้อยหลายๆโตเติบ <laughs> น้ำก็หลายๆพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสิบ่ว่าเรามาลักปลาบ่เนาะ โอ๊ยๆเมินลงนี่เพิ่นสิเรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้องใหญ่น้องโต เอาเด้อบัดนี้ป้าเอ้ยสัตว์ ทั้งหลายหน่อย มีอยู่พี่น้องเอ้ยหม้องสามสิบกว่าโต ได้ปล่อยไปแล้วนะพี่น้องได้ถอกลงปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเพิ่นพากันซึ้ง โอ้ยปล่อยหนามาไปเด้อบัดนี้เด้อ รักษาตนรักษาตนแล้วบัดนี้ อยู่น้ำใหญ่มหานาทีเจ้าแม่ธรณีก็ดีเจ้าแม่คงคาโปรดได้รับได้สา การปลดปล่อยในครั้งนี้ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล กุศลผลบุญ หลังจากปล่อยปลาแล้วแหละสิขี่รถพาพี่น้องออกไปเลาะเบิ่ง ภาพธรรมชาติอยู่ไร่อ้อยพี่น้องแล้วก็ธรรมชาติงามๆเนาะข้าง สวนอ้อย ที่หลังจากมาปล่อยปลาแล้ววันนาลีก็พาพี่น้องมาชม ความสวยงามของธรรมศาสตร์ วิวงามๆดู ธรรมศาสตร์แถว ไร่อ้อยเนาะพี่น้อง บ้านล็อกไม้อำเภอเมืองศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นสวยงามหลายพี่น้อง นี่คือเป็นสถานที่ไร่อ้อย ตอนนี้ก็อ้อยมันก็ขึ้นสูงแล้วเนาะพี่น้องการถ่ายก็สิบ่นั่นนี่ไปได้เฮาก็ เป็นตาน่าประทับใจเนาะพี่น้องน่าประทับใจแล้วก็ความสวยความงามแล้วก็ เป็นไร่ที่ว่ากว้างสุดสายหูสายตาเนาะของพี่น้องชาวบ้าน ล็อกใหม่เฮาเนาะเพิ่นก็ได้มีการ ปลูกอ้อยอย่างกว้าง หลายสุดสายตา